สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss นะคะ ช่วงนี้ธนวัฒน์ยังคงนั่งอยู่กับดรนิเวศนะคะ เมื่อสักครู่ดรพูดถึงแก้วสามดวงนะคะ ที่จะเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จในการลงทุนค่ะ ดรคะแก้วสามดวงถ้าหากว่าเรามีแล้วหลังจากนั้นการกำหนดกลยุทธ์ในการลงทุนหุ้นของเรา
ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มของมนุษย์เงินเดือนก็ดี
ครับ อืมอืมครับ
หรือว่ากลุ่มอื่นๆก็ดีต้องทำยังไงคะ
อ่าเราคุยกันเรื่องแก้วสามดวงว่าถ้าใครมีแก้วที่สุกสว่างสามดวงเนี่ย
ค่ะ
โอกาสในชีวิตเขาเนี่ยต้องรุ่งเรืองแน่นอนนะแล้วทุกคนก็มีแก้วอยู่แล้วนะส่วนใหญ่จะมีแก้วอยู่แล้วเพียงแต่ไม่รู้จักใช้
ค่ะ
ไม่รู้จักไปหาแก้วที่สุกสว่างไปอยู่กับแก้วที่มืดมัวใช่ไหมแก้วสามดวงก็อย่างที่ว่าเนี่ยเงินต้นใช่ไหมฮะต้อง มากหน่อยนะต้องพยายามหาเงินจากการทำงานจากแหล่งอื่นๆเนี่ยเอาเข้ามาลงทุนนะ
ค่ะ ค่ะ
มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าเราบอกว่าโอ้โหเราเก็บ ฝากไว้เลยเก็บออมได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย โอ้อย่างนี้โอกาสที่คุณจะร่ำรวยในอนาคตเนี่ยเยอะละนะ ใช่ไหมแต่ว่าบางคนบอกว่าไม่ไหวหรอกจะไปเก็บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้โอเค
อืม
ผมก็มีสูตรของผมว่าสำหรับมนุษย์เงินเดือนนี่นะครับผมคิดว่าอัตราที่ทำให้เราสบายแน่นอนในวันเกษียณเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ
ของรายได้ที่เราได้รับ
เดือน ค่ะ
เราได้มาเนี่ยก่อนที่เราจะไปใช้จ่ายเนี่ยให้ตัดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงทุน
อืม
ให้หักเงินเดือนไปเลยได้ยิ่งดี
ก็คือเก็บก่อนใช้ใช่ไหมคะ
เก็บก่อนใช้เก็บก่อนใช้อ่ะ
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราจะเก็บแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่ว่ามันก็หมองนิดนึง
ค่ะ
โอกาสที่เราจะอยู่สบายหลัง หกสิบ ปีก็อาจจะด้อยลงมาไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้นะครับหรืออาจจะอยู่ได้อย่างดีก็ได้ถ้าแก้วดวงที่สองเราดีแก้วดวงที่สามเราดีใช่ไหมทีนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ยมันมีมันมีตัวเลขของผมอยู่นะแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าเราจะได้อะไรเมื่อวันเกษียณนะ
ค่ะ
ทีนี้ก็อันนี้ก็โอเคแก้วดวงที่หนึ่งเราบอกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำนะ อย่างไม่ใช่อย่างต่ำอย่างที่เหมาะสมนะ แก้วดวงที่สองก็คือว่า เราจะต้องลงทุนได้ ผลตอบแทนที่สูง ซึ่งผมดูแล้วว่าถ้าเราลงทุนในตลาดเงิน ฝากเงิน ลงทุนตราสารหนี้ มันไม่สว่างพอนะถ้าคุณทำอย่างนี้เนี่ยวันที่คุณเกษียณเนี่ยคุณอาจจะต้องลดมาตรฐานชีวิตลง
อาจจะยังไม่สบายเท่าที่ควร
ถ้าคุณเก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วไปฝากเงินไว้เนี่ยถ้าฝากเงินแบงก์เลยเนี่ยนะอยู่ไปสามสิบปี ไม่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 จะไม่ไหวนะหมายความว่าพอวันเกษียณเนี่ยคุณไม่มีเงินพอที่จะมาใช้
ค่ะ ค่ะ
นะต้องลำบากเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือว่าต้องเข้าตลาดหุ้น
ค่ะ
ซึ่งจะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทบต้น
ค่ะ ค่ะ
โดยการที่ว่าถ้าเอาปลอดภัยก็คือว่าอย่าไปลงทุนเอง
ค่ะ
และผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วย นะที่จะไปลงทุนเองนะ
แสดงว่าเราต้องไปลงทุนพวกกองทุนหุ้นค่ะดรก็ลงทุนอยู่เหมือนกันหรือเปล่าคะ
กองทุน กองทุนหุ้น อ่าผมต้องลงทุนเองอยู่แล้วเพราะผมไม่ลงทุนกองทุนหุ้นเพราะผมรู้รู้จักหุ้นดีนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่สำหรับมนุษย์เงินเดือนที่อาจจะยังไม่มีความรู้ในการเลือกหุ้นเองดีพอลงทุนกองทุนหุ้นก็ได้
อ่า ครับอ่าอ่าครับ ควรจะลงทุนกองทุนหุ้น
ค่ะ
แล้วก็ที่แนะนำก็คือ เซ็ต ห้าสิบ
เซ็ต ห้าสิบ นะคะ
อ่าก็คือบริษัทใหญ่ที่สุดห้าสิบบริษัทในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
ซึ่งมีขายเกือบทุกบริษัท
ทุกแบงค์เลย ทุกบลจเลยนะคะ
อ่าอ่าเขาจะมีแบบเขาเรียกว่า เซ็ต ห้าสิบ Index นะ
ค่ะ ซื้อแบบนี้เลยนะคะ
อ่าแล้วก็เราก็ทยอยซื้อเลยพอเงินออกมาปุ๊บเนี่ยนะสมมุติว่าเงินเดือนเราตอนเนี้ยเอาเป็นว่าสัก สามหมื่น แล้วกัน
ค่ะ
สามหมื่น บาทเนี่ยนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณเท่าไหร่ สี่พันห้าร้อย
สี่พันห้าร้อย ต่อเดือน
สี่พันห้าร้อย ต่อเดือนกันไปเลย
ซื้อเลย
ซื้อเลยอ่าซื้อซื้อไปนะสั่งซื้อไปเลยไม่ต้องไม่ต้องรอจังหวะนะ
ทุกเดือน ค่ะ ค่ะ
เงินเดือนออกต้องซื้อไม่ใช่ว่ารอหุ้นกำลังตกอะไรไม่เอา
ค่ะ
หุ้นจะตกหุ้นจะขึ้นให้ซื้อไป
ซื้อถัวเฉลี่ยไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อ่าอ่านะ เพราะนั้นก็ลงลงกองทุนหุ้นซึ่งจะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ แบบทบต้นและความเสี่ยงไม่สูงนะ
ค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยพอผ่านไปสัก ห้าหก ปีนี้เราจะเริ่มเห็นเลยนะช่วงแรกๆที่เราลงทุนเนี่ยบางทีเราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมซื้อไปแล้วมันลง
แดงบ้าง
มันลงมันมันลงมันมันขึ้นมันลงมันขึ้น
ค่ะ ค่ะ
บางทีซื้อไปสองปียังขาดทุนอยู่เลย
อ๋อ
นะแต่มันก็จะมีว่าช่วงประมาณ ห้าหก ปีขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มมีปีหนึ่งหุ้นเริ่มขึ้น
อ่า
พอขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันจะเลยเลยจากเงินฝากละ
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าเราไปฝากเงินเนี่ย สี่พันห้าร้อย มันก็จะ สี่พันหกร้อย กว่าจะได้ สี่พันหกร้อย ก็เป็นปีอะไร
ค่ะ
สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย แต่พอเราฝาก ไว้ในหุ้นเราออมไว้ในหุ้นเนี่ยโอ้โหมันจะขึ้นไปแบบพอปีที่สี่ปีที่ห้าอาจจะขึ้นไปแล้วว่าเป็น เก้าพัน ไปแล้วเท่าตัวละ
อืม เป็นเท่าตัวแล้ว เอ๊ะแล้วเราต้องขายเมื่อไหร่คะดรไม่ขายนะคะ
อ่า ไม่ขายฮะไม่ขายการลงทุนแบบนี้ไม่มีวันขาย
ไม่ขายนะคะ ถือไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเกษียณ
จนกระทั่งเกษียณนะ
อ่า ค่ะ
และไม่ต้องกลัวนะหุ้นจะขึ้นจะลงอย่าไปขายไม่ต้องทำอะไรซื้ออย่างเดียวนะครับซื้ออย่างเดียว
ค่ะ
นะ โอเค เซ็ต ห้าสิบ อันนี้เราก็จะค่อยๆสะสมไปทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
ค่ะ
หุ้นขึ้นหุ้นตก ตอนหุ้นลงเราก็ดีใจว่าเราซื้อของถูก
ค่ะ
ใช่ไหมตอนหุ้นขึ้นเราก็ดีใจว่าหุ้นเราขึ้นละใช่ไหม
ค่ะ มีความสุขนะคะ
มีความสุขทั้งคู่นะ
ค่ะ
นี่คือเขาเรียกว่า ใช้แก้วดวงที่สองนะ
ค่ะ
ลงทุนในหุ้นอย่างเดียวอย่างเดียวเลยนะไม่มีการฝากเงินนะ
ค่ะ
พอมาถึงจุดที่สามละ จะระยะเวลา
ค่ะ
ระยะเวลาลงทุนเนี่ย ถ้าเราโชคดีนะเราเริ่มฟังเรื่องนี้วันนี้เราอายุสามสิบปี
ค่ะ
เราก็บอกว่าสามสิบปีเนี่ยถ้าก่อนเกษียณก็มีเวลาลงทุนอีกสามสิบปี
ค่ะ
อีกสามสิบปีเพราะนั้นเราก็เก็บไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจอะไรนะเราจะใช้เงินอะไรก็ต้องใช้จากการน้ำพักน้ำแรงจากการทำงาน ถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบสามสิบปีจนก็หกสิบปีเกษียณเนี่ยสิ่งที่เราได้คืออะไรอ่านี่คำถามสำคัญนะ
ค่ะ
วันที่เราเกษียณเนี่ย เราจะได้ ใช้เงินนะทุกเดือน เหมือนกับวันที่เราลงทุน อย่างวันนี้เราบอก สามหมื่น บาท สามหมื่น บาทที่เราลงวันนี้นะเรากัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สี่พันห้าร้อย ฝากไว้ในหุ้น
ค่ะ
พอวันเกษียณนี่นะไอ้เงินที่เราฝากไว้ในหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่พันห้าร้อย เนี่ย
ค่ะ
มันจะขึ้นมาเป็น สามหมื่น
อืม
ไม่ใช่ สามหมื่น จริงๆมันควรจะขึ้นเป็น สี่ห้าหมื่น อะไร
ค่ะ
แต่ว่า สี่ห้าหมื่น เนี่ยจริงๆถ้าคิดเงินเฟ้ออะไรแล้วเนี่ย เราก็จะเหลืออำนาจซื้อประมาณ สามหมื่น บาท
ค่ะ
คือเท่ากับวันเนี้ย เพราะนั้นลักษณะนี้ก็คือว่า มาตรฐานชีวิตเราจะ เท่าเดิม
ค่ะ
จากนับจากวันที่เราลงทุน
ค่ะ
นะในเวลาสามสิบปีนะเพราะนั้นเราก็สบายอ่ะถึงวันนั้นปุ๊บเงินก้อนแรก
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย เราก็เอามาใช้ได้ประมาณ สี่ห้าหมื่น
อืม
อ่าซึ่งโอ้โหเท่ากับซื้อของได้ สามหมื่น บาทในวันนี้
ค่ะ
พอไปอีกเดือนหนึ่งเราก็ได้เงินจากก้อนที่สองที่เราฝากเอาไว้
ค่ะ
ทุกเดือนใช่ไหมก็ไล่ไปเรื่อยอ่ะเราก็เก็บเงินตรงนี้ไปใช้เพราะนั้นหลังจากเราเกษียณแล้วเราจะได้ใช้เงินเนี่ยไม่ต่ำกว่าปีละเดือนละ
ค่ะ
สี่ห้าหมื่น
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าถ้าตอนหลังนี่นะฮะตอนหลังเนี่ยเรา
ค่ะ
ฝากเงินมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
ไม่ใช่ฝากก็คือว่าออมเงินมากขึ้นมากขึ้น
ซื้อซื้อมากขึ้นกองทุนค่ะ
อ่าเราก็จะคล้ายๆกับว่าเราก็จะได้เงินตามมันนั้นอ่ะ อันนี้เป็นเป็นพอดีตัวเลขมันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราเกิดเราไม่ใช่อายุสามสิบเราอายุยี่สิบห้า
ยังไงดีคะต้องใส่เงินเพิ่มมากขึ้นไหมคะต่อเดือน
ไม่ต้องไม่ต้องก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เก็บไปเรื่อยแล้วเราอายุห้าสิบห้า
ค่ะ
สามสิบปีไง
อ่าสามสิบปีค่ะ
สามสิบปีห้าสิบห้าเราก็เกษียณได้ละ
เกษียณได้แล้ว
เอ่อถ้าเราอายุสี่สิบวันนี้อ้าวทีนี้มันพอถึงหกสิบเนี่ยมันแค่ยี่สิบปี
มันแค่ยี่สิบปีค่ะ
อ่ายี่สิบปีตรงนี้อาจจะบอกว่าอ่าเราไม่สามารถใช้เงินสี่อ่าสี่หมื่นได้ละ
ค่ะ
นะอาจจะต้องเหลือสามหมื่น นะคิดเป็นกำลังซื้อก็อาจจะเป็นแค่
อืม
สองหมื่นกว่า
ค่ะ
คุณก็ต้องยอมรับมาตรฐานชีวิตอาจจะลดลงมาหน่อย
ค่ะ หรือไม่อย่างนั้นเราจะใส่เงิน
ใส่เงินมากขึ้น
มากขึ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าใส่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อ
อ่าใช่ไหมื
ม
คืออันนี้มันปรับไปปรับมาได้ปรับไปปรับมาคือแล้วแต่เราว่าเราอยากจะมีชีวิต
ค่ะ ค่ะ
เกษียณยังไง
ค่ะ
นะแล้วก็ขึ้นอยู่กับอย่างว่าระยะเวลาที่เราลงทุนนะความสามารถในการออมของเราหรือบางทีเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยยังไงก็ไม่ได้เนี่ยบางทีต้องคิดเลยนะว่าอ้าว
ค่ะ
อย่างนั้นต้องไปหาเงินเพิ่มนะไม่ใช่หักเงินเดือนหักเงินเดือนบอกว่าการหักเงินเดือนมันเป็นพฤติกรรมหักเกินนี้ไม่ได้ก็แปลว่าบางทีคุณมีเงินก้อนใหญ่คุณก็ต้องใส่เข้าไปเลยนะใส่เข้าไปเลยบางทีนะ
อืม ค่ะ
ขาย ของที่เป็นทรัพย์สินใช่ไหมที่แปลงหนึ่งเป็นที่ที่เราไม่ได้อยู่
ค่ะ
ขายไปเลยเพราะว่าที่แปลงหนึ่งมันมันก็เป็นแปลงของมันแต่ถ้าแปลงเป็นเงินมันสดแล้วมาลงในตลาดหุ้น มันโตไปได้เรื่อย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งคือเนื่องจากว่า เพื่อให้เงินตั้งต้นของเรามันมันหมองมัว
ค่ะ
มันไม่ดีเพราะเราเริ่มสี่สิบอายุสี่สิบแล้วเริ่มต้นกว่าจะมาแค่เก็บเงินเดือนแต่ละเดือนมันไม่พอแล้วใช่ไหมเราก็ต้องไปหาทรัพย์สินที่มันแปลงสามารถแปลงเป็นเงินแล้วก็
ค่ะ
เอาไปลงในตลาดหุ้น มันก็จะทำให้ เวลาวันที่เราเกษียณเนี่ยเราก็จะมีเงินมานะ
ค่ะสิ่งสำคัญสำหรับวิธีนี้ก็คือเรื่องของวินัยใช่ไหมคะดร
นี่สำคัญที่สุดนะเรื่องของวินัยเพราะว่าคือถ้าเราคิดว่าโอ้ยอีกตั้งสามสิบปีเอาไว้ก่อนแล้วกันอ่ามันก็จะหรือว่าผ่อนผ่อนไปสักพักหนึ่งไม่ใช่ผ่อนนะก็คือหักเงินไปสักพักหนึ่งบอกเอ้ยมันไม่ค่อยพอใช้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลิกผ่อนหมายว่าเลิกเก็บเงิน
ค่ะ อืม
อ่านี่ก็เสียอีกละบางช่วงบางตอนตลาดหุ้นแย่มากเลยตกตกตกลงทุนไปแล้วขาดทุนโอ้ไม่เอาดีกว่าถอนถอนถอนแล้วก็หยุดรอให้มันหุ้นดีก่อน
ค่ะ แล้วค่อยกลับมาซื้อ
อ่าพอรอให้หุ้นดีพอจะรอปุ๊บมันขึ้นไปอ่ะรออีกปุ๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวให้มันตกมาใหม่คือคิดไปคิดมาก็เลยไม่ได้ลงใช่ไหมนี่ก็เป็นอะไรที่เป็นเป็นเรียกว่าวินัยไม่ไม่ดีพอ
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็บางทีวินัยมีอาจจะบอกแต่บอกไม่เชื่อมั่นหรอกที่อาจารย์นิเวศพูดเนี่ยอาจจะไม่จริงเห็นไหมมันลงมาตั้งกี่ปีอะไรเงี้ยนะ
อืม ค่ะ
ก็ก็จะก็จะไม่ทำตามนะ
ก็เสียโอกาสไปนะคะดร
อ่าแต่เขาก็จะบอกไงเดี๋ยวเขารอรอรอเดี๋ยวขึ้นแล้วค่อยซื้ออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้ลักษณะเนี่ยไม่ได้นะวินัยต้องเป็นวินัยแล้วถ้าทำตามนี้นะผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
วันที่คุณอายุหกสิบเนี่ยบางทีคุณจะรวยไปเลยก็ได้นะไม่ใช่แค่ว่าพออยู่พอกินนะนะมันแล้วแต่และในปัจจุบันนี้นะอายุเรายาวขึ้นนะจะบางทีเราจะแปดสิบเก้าสิบปีถึงจะเสียชีวิตเนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยมันมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่ก็ได้ไอเดียดีๆนะคะแก้วสามประการกับการออมเงินสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะคะที่ต้องขอขอบพระคุณแนวความคิดในการลงทุนวันนี้จากดรนิเวศมากๆเลยนะคะดรขอบพระคุณค่ะ
ครับ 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 สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของ Stop Loss แล้วนะคะ ช่วงนี้ THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ